ครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือน้ำท่วมกันครับ นี่ครับน้ำท่วมที่ปราจีนบุรีนะครับบ้านสร้างครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงเรือไปแล้วครับ ก็จะข้ามไปฝั่งนู้นครับเราจะเอาเรือออกเรือ ไปดูน้ำท่วมกันครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากน้ำท่วมเยอะ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านสร้างเขตบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ น้ำนี่ก็ท่วมสูงอยู่พอสมควรนะครับ ก็ก็จะมีของไปแจกกันนะก็ไปแจกชาวบ้านชาวช่องกันหน่อยครับ ก็มาเที่ยวมาดูบรรยากาศกันด้วย ตอนนี้ก็มาถึงกลางทุ่งนานะครับก็บ้านฝั่งนู้นก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปนะครับ ตอนนี้น้ำมันค่อนข้างจะถนนขาดครับตอนนี้ถนนขาดไปไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปช่วยคนแถวนู้นก็นะครับบ้านก็จะมีน้ำท่วมอยู่หลายหลังเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวหาทางไปก่อนครับ ตอนนี้มันถนนขาด เราเอาเรือมาจอดได้แค่แถวนี้นะครับ ก็น้ำค่อนข้างจะเยอะครับ น้ำเยอะมาก ครับตอนนี้ก็เดินมาตามถนนนะครับ เดินมาตามถนน มาดูนะครับว่ามีบ้านหลังไหนที่น้ำท่วมนะครับ ก็มีแต่ป่านะครับ มีแต่ต้นกล้วยครับ มีต้นกล้วยครับ ก็จะมีน้ำท่วมเป็นบางบ้านนะครับ บางบ้าน มีท่วมอยู่ครับนี่นี่ครับ บ้านก็อยู่ข้างในนะครับ บ้าน บ้านคนก็อยู่ข้างในครับ ทางเข้าทางออกก็จะลำบากนิดนึงนะครับ บ้านคนที่อยู่ติดกับชายแม่น้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันชีวิตชีวิตก็จะ